ทุกคนสวยมาก และนี่ชั้นที่สอง สวย
ที่นี่มีเพชรกรุงเก่าด้วยนะทุกคน ทรงเป็นสองกิ่งนะคะ ติดฝักหนึ่งฝักด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะ ในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ค่ะทุกคน ทุกคนคะวันนี้แม่ปูจะพาทุกคนมาชมต้นไม้ที่สวน สวนรักไม้จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งสวนรักไม้เป็นร้านขายต้นไม้ที่จังหวัดสุรินทร์มีทั้งหมดเจ็ดสาขานะคะ แต่สาขานี้พิเศษค่ะทุกคน มีแต่ชวนชมเต็มไปหมดเลย ส่วนนี้เน้นชวนชมเป็นหลักนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มโซโคเนาะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ชวนชมออกดอกค่อนข้างเยอะนะคะ สะพรั่งเลย อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นยักษ์ซาอุนะคะทุกคน พอทรงฟอร์มมาเป็นแบบว่าทรงแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็ยักษ์ซาอุเหมือนกันค่ะทุกคน สวยเนาะ ต้นนู้นก็สวย น่าจะพันธุ์ดี เตี้ย อ้วนเตี้ย ทุกคนสวยมาก ทุกคนต้นนี้สองชั้นน่ะ ชั้นแรก แบบนี้ และนี่ชั้นที่สอง สวยดีแปลกตาดี เออ เดี๋ยวทำแบบนี้บ้าง โอ้นี่สิ ดูสิ ดอกแบบเยอะมาก ทุกคนใบที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นใบขน แต่ฟอร์มก็จะเป็นทรงอ้วนเตี้ยประมาณนี้นะคะ ที่ที่แม่ปูจับมาส่วนใหญ่เนาะ แต่ก็สวยดีค่ะทุกคน เนี่ย สวยดีค่ะ สวยมากนะคะทุกคนละลานตาเลย นี่ทรงสองชั้นอีกแล้วนะคะ
ที่นี่มีเพชรกรุงเก่าด้วยนะทุกคน ทรงเป็นสองกิ่งนะคะ ติดฝักหนึ่งฝักด้วยนะทุกคน ค่อนข้างสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ทรงแท่ง ทรงแท่งลีลา เหมือนที่แม่ปูทำนะคะ จริงๆแม่ปูก็แอบเก็บทรงแท่งลีลาไอเดียไปจากที่นี่แหละค่ะทุกคน เมื่อก่อนสวนไม่ได้อยู่ทางนี้นะคะ ไม้ใบด่างค่ะทุกคน พี่ไม่ได้ไม่มีหน้าที่ขายใช่ไหม <laughs> อ๋อ ทุกคนอันนี้มันเป็นทรงแท่งที่เป็นที่เป็นเพชรบ้านนาค่ะทุกคน อืม สวยอ่ะ วิธีสังเกตเพชรบ้านนานี่ค่ะทุกคน เกสรแลบ เกสรแลบ ดอก สีอ่อนๆ อันนี้ก็เพชรบ้านนานะคะ อันนี้น่าจะกิ่งชำราชินีพันดอก ต้นนี้เตี้ยติดดินเลย สวยพุ่มสวยมากค่ะ เจอกรุงเก่าอีกแล้วค่ะทุกคนอีกหนึ่งต้น ต้นนี้สวยแปลกตาดี อันนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านนาเหมือนกันนะคะ เกสรแลบ ทรงสวยทรงแปลกทรงลีลา คลิปนี้ก็ให้ทุกคนได้ชมรากนะคะ รากแปลกๆการทำรากไม่จำเป็นต้องทรงแท่งอย่างเดียวหรือว่าทรงตะขาบ ทรงลีลาก็สวยแปลกตาไปอีกแบบนะคะ เวลาเขาโตขึ้นเนาะ นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ทรง ราก รากตะขาบนั่นแหละ แต่อันนี้ลีลา ธรรมชาติ รากธรรมชาติ อันนี้ดอกสีแดง อันนี้เสียบยอด เสียบยอดไม้สีนะคะ นี่ก็สวย ตรงนี้ค่ะทุกคนดู ก้านยาว ดอก สวย ทุกคนดูต้นนี้ น่ารักเนาะ กระจุ่มกระจิ๋ม ดูดิ ดอกอยู่ข้างบน สวยค่ะ ทรงแท่งที่นี่จะเป็นลีลาเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแท่งแบบตรงๆเท่าไหร่ คลิปนี้แม่ปูพาทุกคนมาชมสวนชวนชมที่สวนรักไม้จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ไม้ที่สวนก็เขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ปูจะทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ให้ใครสนใจก็ทักทายสวนมาได้เลยเนาะ อันนี้แม่ปูก็มาเที่ยวเฉยๆนะทุกคนไม่เจอเจ้าของด้วยค่ะ เจ้าของไม่อยู่นะคะ ก็มีแต่คนงานที่สวน สวยนะทุกคน ไม้ถึงแม้จะทรงแบบไหน แต่ถ้าออกดอกสะพรั่ง ชวนชมเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาเองนะคะ สวยแปลกตา แต่ที่นี่เขาดูเขาชอบแบบทรงแบบนี้เนาะ ทรงแบบว่าสองชั้นเนี่ยค่ะ แปลกตา เดี๋ยวแม่ปูทำมั่ง ขโมยไอเดียสวน หลายรอบแล้ว อู้ทุกคนฝักเขาอ้วนมากเลย อ้วนทุกคนดูสิ อืม ไม้ ทุกคน มันเยอะมากนะทุกคนเห็นไหม ต้นไม้เยอะมาก เราก็ไม่รู้เขาแอบซ่อนไว้ไหน ถ้าอยากรู้ต้องถามเนาะ แต่แม่ปูก็ไม่ได้ถามนะทุกคน โอเค คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าอยากชมถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆก็แวะมานะคะ ที่สวนรักไม้จังหวัดสุรินทร์ ตรงสะพานดาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ แม่ปูลาไปก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ